ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้ว เรามาพักที่ฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา
ก็จริงด้วย
<laughs> โอเค ไปเรามาถึงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ทะเลก่อนว่าชายหาดมีน้ำลงหรือเปล่าถ้าน้ำลงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลก่อนแล้วค่อยมาเล่นสระน้ำ อ้าวค่อยๆนะทาม เฮียทาม ชอบไหมครับ ชาชาชอบไหมคะ ชอบเหรอ อะไรคะ
ตรงนี้มันมีไฟ อยากไปเล่น
เล่นตรงไหน อุ้ยอุ้ยหนีหอยเต็มเลย โอ้ย
ตายแล้วยัง
<laughs> อะไร
ตายยัง
มีแต่เปลือกหอยแล้วครับ เนี่ยมีแต่เปลือกหอยแล้ว
ไอ้ยะ หอยมันออกไป
ใช่เนี่ยเปลือกหอยเยอะแยะเลยเนี่ยเปลือกหอย ระวังนะน้ำทะเลมันแรงนะเดี๋ยวซัดกระเด็นเลยนะ บรรยากาศนะครับ โอ้มีคุณขี่ม้ามาด้วยนี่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  เฮรามเฮรามดูม้าม้า
ได้ครับเล่นเลยครับเล่นเลย
ขี่ม้า
ได้นะ นั่งซ้อนไปสองคนได้ครับ
ไม่เอายังไม่เอา
เรียกได้นะครับ มาที่ปังปอนครับลูก ปังปอนใจดีครับ
ขี่ม้า
ลูกชายจากนี่ลูก เหยียบไปนะ
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ปังปอนครับ
ปังปอน โอ้ ไฮไฮ ไฮไฮ
ด้วยนะ ก่อนน้องด้วยลูก
แสบตาลมมันตี นะถ้าไม่ คอนแทค แสบตาไหม โอเคไหมคะ
เลยจับเชือกไปด้วย
โอเค
ถ่ายตรงนี้สวยพี่
จับไว้ค่ะ
ถ่ายตรงแดด
อ่า โอ้โห
ไม่ต้องเกรงโยกตามม้าไปเลยครับ
นั่งสบายสบายค่ะ
เออ
จับไว้ดีๆค่ะ
จับไว้ดีๆนะจับแน่นๆ
ระวังตกนะ
โอ้โห <laughs> ชอบไหมคะชอบไหม เออ โอ้ ไฮไฮ ครั้งแรกกับการขี่ม้าของเฮียไทม์และชาชานะครับ <laughs> จับแน่นๆจับแน่นๆ นี่ เฮ้เฮ้ ชอบไหมครับเฮีย เป็นการขี่ม้าครั้งแรกของเฮียไทม์กับชาชานะครับ อารมณ์ดีเลย ฮะ <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดี ฮะ
ร้องเพลงอะไรครับ ร้องเพลงอะไรครับ
พี่ถามมาตอบเขาสิฮะ <laughs> เอาต่อต่อ แดดก็พอมีอากาศเย็นสบายเลย โอเคตรงนี้ <laughs> สนุกไหมครับสนุกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมครับชาชา <laughs> ง่วงนอนแล้วลงลงลง ทีละคน ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย เดี๋ยว 400 บาท อันนี้ครับ ก็โอเคดีนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ ให้เด็กๆ
น่ารักจังเลย ขอบคุณนะครับ
ช้าๆลงมาเลย ว้าว คลื่นวันนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ ไฮไฮ เออ เล่นตรงนี้ <laughs> อยู่เองเลยนะ
วันนี้อากาศข้างนอกหนาวมากๆเลยนะ เด็กๆเล่นน้ำทะเลไม่ไหว น้ำสระก็หนาวใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดน้ำอุ่นเล่น Bubble Bath ในอ่างที่พักดีกว่า เนาะ อันนี้ นะคะ เป็น Bubble Bath อันนี้หาซื้อได้ใน Shopee นะ ร้านอะไรเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวขึ้น ชื่อร้านไว้ให้นะ นี่จะมีหลายกลิ่นมากๆเลย อันนี้หยิบมา4กลิ่น
โอเค เดี๋ยววันนี้เราลองกลิ่นหนึ่งก่อน กลิ่นอะไรดี
เอา Lady Bomb แล้วกัน
วันนี้ เราจะลอง Lady Bomb โอเค
ไหนโมบี้บอง
ฉีกซอง เขาบอกใส่ไปเลยทั้งซอง
หรอ ไม่ต้องแกะหรอ
หาไม่ใช่ <laughs> โอเค รอก่อนนะเด็กๆ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นกัน
เหมือนจะปูดจริงเลยอ่ะป้า หนา หาจังเลย
ฟองเยอะมากเลย เด็กๆ เป็นไงครับ ชอบไหม
ชอบ
โอเค ฟองเยอะมากเลย
ไปเล่นคลิปขับ
โอเค เดี๋ยวไปเล่นครับ วันนี้เราอยู่ในห้องคิดคลับนะครับ มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ปัดสิคะ นี่ไงนี่ไงมาทางนี้ไงคะตอนเนี้ย ได้ไงขึ้นไปปีนขึ้นไป เออ ไปมุดไป ไป เดินไปเลยค่ะ ว้าว เล่นอะไรครับ เฮียชาม รถดับเพลิงเหรอ
ค่ะ
วีวาวีวาวีวา
มีรถคุณตำรวจด้วย
วีวาวีวา ครับผมขอบคุณครับ เห็นไหมเล่นแล้วไม่เก็บเนี่ยพี่เขาต้องเอามาเก็บให้เนี่ย เห็นไหม มาโยก ไหนไหนมีตัวอะไรบ้าง สิงโต อะไรอีก ไหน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 อ๋อนี่เสืออ๋อป๊าป๊าขอโทษครับอ่ะเสือ
เล่นเหมือนที่บ้านเราเลย ก็ไดโนเสาร์ช้างไดโนเสาร์ช้างไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ แล้วก็มังงาจริงเหรอคน
แล้วต้องมีตัวไหนอี
แล้วก็ มี สองตัวแล้วก็มีจีราฟ
ยีราฟอ๋อ ว้ายีราฟไม่ได้กินข้าวกันเนี่ย
ไอ้ยะ
ยีราฟไม่ได้กินข้าว
จิ๋ว
เสือ
จระเข้
ว้าว
ดึงทีละอันอย่าให้ล้มดิเอาตรงอื่นอย่าให้ล้มเนี่ยค่อยๆอย่างเงี้ยอย่าให้ล้มนะ
ทีละอันนะ
อุ้ยอันนี้เสียวมากเลย
ได้ยัง ค่อยๆทีละคน โอ้โหช้าๆเอาทีละ3อันเลย
No, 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 no.
เล่น
ใครทำล้ม ใครทำล้ม เขียนปากกาเรืองแสงกันดีกว่า โอ้นี่ไง ไปเขียน
เขียนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้เหรอ
เขียนสวยๆนะ
ป๊าป๊า
เอาวางไว้ เขียนกอไก่ให้ป๊าป๊าดูสิ เออเฮ้ยกอไก่ของน้องทามโอ้แต่ตรงนี้มันมีหางหน่อยนึงนะเดี๋ยวคนเขานึกว่าเป็นถอถุงนะเนี่ยเอาต้องเอา นี่ ข้อนี้สวยเลยนี่พ่อแม่ลูกลูก น้องทำเขียนขอไข่สิ
หัวกลมๆลากลงมา ขีดนิดนึง ขึ้นไป
เก่ง เก่งมาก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 วาดอะไรนี่เอ้ยชาชาวาดเองเหรอคะ
เลขหนึ่งว้า ว
ตัวอะไร
มามา
ไอ้ยะ
<laughs> หมามา
มามาเป็นอุ๋งอุ๋ง
โอ้ยอุ๋ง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 เลย
หนู เอาไหม นี่
นี่อะไร
ถุง
อุ๋ง
ขา
หน้าผาก
อันนี้
โอ
จมูก้ ตาล่ะ เออ
อืม
ใช้ได
เออ้
ปากล่ะ
ปากอยู่ไหน เออ <laughs> เก่ง
ไม่ยิ้มแต่เฉยๆไม่บึ้งไม่ยิ้ม
อัตพุทธ
ป๊าป๊าถ่ายสิ โอ้ย
อุ้ย
อ๋อเปื้อนเลย
ว้าย
โอ้ย
ไอ้ยะ
เรืองแสงเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปล้างมือก็ออก
อ่ะ
อย่าเปื้อนเสื้อนะโอเคนะ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับที่เรามาเที่ยวหัวหิน วันนี้ตอนเช้าอากาศดีแดดก็ดีแต่อากาศเย็นมากเลยใช่ไหมครับเฮีย
อ้าวผีเสื้อ
เดี๋ยวเล่นทรายดีกว่าเนอะนะครับเฮียทาม วันนี้เรามาทะเลต้องเล่นทรายกันหน่อย แต่อันนี้เป็นหาดทรายเทียมนะครับ <laughs> เพราะอากาศวันนี้เย็นมากเลยเล่นแห้งๆดีกว่า
ไอ้ยะ
เล่นเปียกๆเดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่สบายใช่ไหมครับเฮียทาม
นกหูน่ะ
ใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับของเล่นมีอะไรบ้างครับ โอ้ ชาชา อะไรคะเนี่ย
หาย
ระวังระวังมันฟุ้งใส่ตาน้องนะ